สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราโชบายต้องการให้กองทหารเกียรติยศมีการปฏิบัติในการรับส่งเสด็จที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งกองทัพ ดังนั้นกองบัญชาการกองทัพไทยจึงได้จัดทำวิดีทัศน์การปฏิบัติกองทหารเกียรติยศขึ้นโดยอ้างอิงจากหลักปฏิบัติกองทหารเกียรติยศหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ซึ่งการปฏิบัติของกองทหารเกียรติยศจะมีรูปแบบการปฏิบัติด้วยกันจำนวน3รูปแบบดังนี้ 1. การรับเสด็จกรณีขึ้นแท่นตรวจพล ใช้ในโอกาสที่มีการจัดกองทหารเกียรติยศในพื้นที่ระโหฐานเช่นสนามบินทหารหรือสนามบินพาณิชย์ในพื้นที่ต่างๆ 2. การรับส่งเสด็จกรณีขึ้นแท่นไม่ตรวจพล ใช้ในโอกาสที่มีการจัดกองทหารเกียรติยศในพื้นที่เฉพาะเช่นสนามเฮลิคอปเตอร์ 3. การรับส่งเสด็จผ่าน เป็นการจัดกองทหารเกียรติยศผ่านไม่มีการตั้งแท่นรับการถวายความเคารพและไม่มีการถวายรายงานของผู้บังคับกองทหารเกียรติยศ ใช้ในกรณีใช้ในพื้นที่แห่งนั้นในการเปลี่ยนพระราชพาหนะเพื่อเสด็จต่อไปยังที่หมายที่แปรพระราชฐาน มีการจัดกำลังกองทหารเกียรติยศ1กองร้อยประกอบด้วย3หมวด1หมวดประกอบด้วย2หมู่1หมู่ประกอบด้วย12นาย การจัดกำลังพลภายใน1กองร้อยกองทหารเกียรติยศประกอบด้วย ผู้บังคับกองทหารเกียรติยศ1นาย ผู้บังคับหมวด3นาย ผู้บังคับหมู่6นายหมู่แตรเดี่ยว4นายหมู่เชิญธง4นาย กำลังพลกองทหารเกียรติยศ3หมวด66นาย การปฏิบัติของกองทหารเกียรติยศมีทั้งหมด3รูปแบบได้แก่ การสาธิตในรูปแบบที่1การปฏิบัติเมื่อมีการตั้งแท่นรับการถวายความเคารพและเสด็จพระราชดำเนินตรวจแถวกองทหารเกียรติยศ สถานการณ์สมมุติขณะนี้เครื่องบินพระที่นั่งเทียบณจุดจอดผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเข้าประจำที่เสร็จเรียบร้อย VVIP เสด็จลงจากเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินเข้ามายังแท่นรับการถวายความเคารพผู้มารอรับเสด็จถวายรายงานตามลำดับ หมายเลข1ราชองครักษ์เวรแคท904หมายเลข2ผู้ว่าราชการจังหวัด หมายเลข3ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัด หมายเลข5ผู้บัญชาการทหารในพื้นที่ หมายเลข6ผู้บัญชาการตำรวจในพื้นที่ เว้นหมายเลข4แม่ทัพภาคลงไปรอถวายรายงานใกล้กับแท่นรับการถวายความเคารพเป็นลำดับสุดท้ายก่อนที่จะเสด็จถึงแท่นรับการถวายความเคารพแม่ทัพภาคจะกล่าวคำถวายรายงาน
กองทหารเกียรติยศ ถวายความเคารพ
เมื่อ VVIP ขึ้นแท่นเรียบร้อยแล้ว
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า
ผู้บังคับกองทหารเกียรติยศจะสั่งวันทยาวุธดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี เมื่อดุริยางค์บรรเลงเพลงจบ ผู้บังคับกองทหารเกียรติยศวิ่งเข้าไปกล่าวคำถวายรายงาน เพื่ออัญเชิญเสด็จพระราชดำเนินตรวจแถวทหาร
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทข้าพระพุทธเจ้าพันตรีสุธีดลณโมลาเป็นผู้บังคับกองทหารเกียรติยศรับเสด็จมีกำลังกองทหารเกียรติยศ1กองร้อยข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชโองการ อัญเชิญเสด็จพระราชดำเนินทรงตรวจพลเป็นเกียรติยศพระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อม